โอเคมาถึงในส่วนของ4ตัวท้ายเลขบัตรประชาชนนะครับอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจถือว่าเป็นคู่มิตรใหญ่ ที่เรียกได้ว่าให้คุณในด้านการเสี่ยงโชคหรือให้คุณในด้านของคำว่าสังคมนั่นเองนะครับ นั่นก็คือคู่ 7887 นะครับตัวหนึ่งเป็นเงาตัวหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าประธานฝ่ายบาปเคราะห์นั่นก็คือดาวเสาร์คือดาว7เมื่อมาอยู่คู่กับความเป็น8คือราหู ทำให้ดาวสองดวงนี้นะครับตามนิทานชาติเวรเป็นเพื่อนรักกัน นะมักที่จะช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีดังนั้นพอมันมีอยู่ใน4ตัวท้ายของบัตรประชาชนไม่ว่าจะเป็นทั้งคู่หน้าคู่กลางคู่หลังของใครก็ตามแต่ ก็มักที่จะได้รับการส่งเสริมทำให้มีคนช่วยเหลือสนับสนุนมากมายนะครับเพราะว่า มันจะมีคนเข้ามาหาคุณเขาเรียกว่าเพื่อนพ้องบริวารมากเป็นคนที่มีนิสัยใจนักเลงใจคอเนี่ยแบบมันถึงคนนะถึงลูกถึงคนลักษณะ แบบนี้แล้วก็เป็นคนที่มีแนวคิดครับแนวคิดในการพัฒนาสิ่งต่างๆมากมายโครงการใหม่ๆอยู่เสมอนะครับหยุดนิ่งไม่ค่อยเป็น นะและเวลาที่ทำอะไรก็คือแบบมันถึงคนนะครับเพราะว่าคุณทำอะไรคือมันได้ใจคนเป็นคนที่รักเพื่อนพ้องนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากับคนได้ง่ายไปไหนมาไหนก็มีการยอมรับให้การยอมรับในความเป็นตัวคุณ นะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในมุมสังคมกว้าง นะมีคนรู้จัก มากมายนะครับและเวลาที่ทำอะไรเนี่ยนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างหนึ่งถึงไหนถึงกันแบบว่ามันใจนักเลงไงเพราะความเป็น7887นะครับใจมันจะนักเลงกล้าได้กล้าเสียนะครับและมันจึงเป็นเหตุปัจจัยว่าเวลาที่คุณทำอะไรต่างๆมากมายคือแบบ มันชอบทำอะไรที่มันใหญ่ๆนะครับก็มักที่มี โอกาสเสียเงินเสียทองเสียเวลาไปกับเรื่องของสังคมไม่น้อยนะครับมันเหมือนคุณได้ซื้อใจคนนะครับจนบางครั้งคนใกล้เนื้อใกล้ตัวคุณอาจจะบ่นบ้างอู้อะไรไปอะไรกับเขานักหนานู่นนี่นั่นนะครับเนื่องจากว่า ความที่เป็นคนที่ใจกว้างนี่แหละนะครับมันเลยทำให้ คุณอยู่ท่ามกลางของผู้คนนะครับมากมายดังนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรกับเลขนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่า มันเหมาะกับการที่ทำงานเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์หรือเป็นอาชีพเกี่ยวกับพวกนักการเมืองอย่างนี้นะครับหรือนักการปกครองเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันอยู่ในฝ่ายเนี้ยนะครับเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีคนรู้จักมากจงใช้ประโยชน์ในลักษณะแบบนี้นะครับและคนที่มี7887เนี่ยเวลาที่อยู่ในสายของการปกครอง นะครับอยู่ในสายของการปกครองเนี่ยนะครับมันจะกล้าบุกกล้าลุยนะครับกล้าต่อสู้เพื่อพี่น้องกล้าต่อสู้เพื่อประชาชนของตัวเองที่ได้รับความไว้วางใจนั่นเองครับดังนั้นพอความเป็น7887เนี่ยนะครับมันทำให้คุณ สามารถที่ทำงานใหญ่ๆได้ค่อนข้างง่ายและเป็นคนที่ชอบพัฒนานู่นพัฒนานี่อยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ต้องห่วงนะแต่อีกอย่างหนึ่งคือถ้าพูดในเรื่องราวของเรื่องของนิสัยใจคอหรือเรื่องของอารมณ์เนี่ยนะครับมันถือได้ว่าคุณชอบทำอะไรที่มันเสี่ยงนะเสี่ยงมากจนเกินไปบางครั้งมันก็มีภัยกับตัวเองและสิ่งที่คุณทำโดยส่วนใหญ่มักเป็นอาชีพทางสีเทา อาชีพทางสีเทาคือแบบว่า เหมือนกับเรื่องของการพนันอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าขายหวยอย่างเงี้ยนะครับหรือ ขายสุราอย่างนี้นะครับเปิดพงเปิดผับลักษณะอย่างเงี้ยหรือขายของพวกมึนเมาหรือของดงของดองนะครับหรือว่าขายลอตเตอรี่ขายของโกงของเก่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับในความเป็น7887จะส่งผลส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยนะครับ มักที่จะประสบความสำเร็จและมันเหมือนกับมันมาถูกทางเกาถูกที่คันนะถ้าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยให้ทำในลักษณะแบบนี้มันจะส่งผลให้กับความเป็นตัวคุณเนี่ยนะครับได้เป็นอย่างดีและเลขนี้ถือว่าเป็นเลขโชคใหญ่ นะคนที่มีเลขนี้มีโอกาสถูกหวยรวยจากเบอร์เนี่ยนะครับเป็นเนืองๆนะบางครั้งโชคดีเนี่ยโอ้โหอาจจะถูกรางวัลใหญ่ อาจจะเป็นรางวัลที่2หรือบุญถึงบารมีมากนะครับก็จะเป็นคนที่ชอบทำบุญ เป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสได้ถูกรางวัลที่1ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าคู่นี้7887เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเลขคู่มิตรในด้านของโชคลาภลูกพี่ใหญ่กันเลยทีเดียวเชียวล่ะนะครับดังนั้นถ้าพูดถึง ใครที่มีก็ถือว่าเป็นการให้คุณนะถ้าพูดถึงเรื่องการเงินเนี่ยนะครับก็แน่นอนหาง่ายนะแต่มันก็ใช้เก่งมักที่จะมีเงินจากการเสี่ยงดวงอย่างที่บอกนะครับเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะมักจะมีเงินเข้ามาในลักษณะแบบเนี้ยอยู่ตลอดเวลาเรื่องความรักมันก็เหมือนกับว่า มือคือมีรักมากแต่ไม่ค่อยสนใจอะคนนั้นเจอคนนั้นทีคนนี้ทีแต่มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปรัก แบบหวานแหววอะมันไม่ใช่การรักแบบหวานแหววนะครับแต่มันคือรักในเรื่องของการเสี่ยงอย่างอื่นดีกว่านะครับรักในเรื่องของการเสี่ยงดวงอย่างเงี้ยนะครับหรือ การพนันขันต่อลักษณะแบบเนี้ยนะครับมันคือความรักที่คุณมีให้กับตัวเองอยู่แล้วนะครับดังนั้นเรื่องของสุขภาพสิ่งที่ต้องระวังในความเป็น78นั่นก็คือเรื่องของพิษสุราเรื้อรังด้วยนะครับเพราะเวลาที่มันมาเนี่ยนะครับมันจะมาแบบปัจจุบันทันด่วนเลยก็ว่าได้นะครับนี่คือความเป็น7887เป็นคู่มิตรใหญ่ที่ให้โชคลาภและให้ความเป็น คนที่ กว้างขวางนะครับในวงสังคมได้เป็นอย่างดีถือว่าเป็นนักพัฒนาเป็นนักบริหารที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งคู่ถ้ามีอยู่นะ ใน4ตัวท้ายของบัตรประชาชนของใครก็ตามแต่ ให้คุณนึกเลยครับว่ามันดีนี่หว่านะมันทำให้คุณเป็นคนที่กล้าที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่หยุดนิ่งกับตัวเองไม่กลัวที่จะฝันไม่กลัวที่จะบุกไม่กลัวที่จะลุยถือว่าเป็นเลขที่ดีอีกเลขหนึ่งนะครับผ่านไปครับ ในส่วนของ 7887 นะครับกับรายการเส้นทางดวงผมอาจารย์พัฒนพงษ์เลิศวัฒนธรยังไงก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับตัวผมด้วยนะครับแล้วก็ให้กับทางช่องได้มีโอกาสได้พัฒนานะหรือว่าหาสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆมาให้กับหลายๆท่านหลายๆคนได้มีโอกาสได้ปรับนะปรับดวงชะตาปรับวิธีคิดปรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อให้ชีวิตประสบความสำเร็จนะครับในหลายๆด้านของความเป็นตัวคุณด้วยนะครับอ่ะผ่านไป 7887 ใน4ตัวท้ายของบัตรประชาชนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคู่สุดท้ายในเลข 7 ทั้งหมดนะครับนั่นก็คือ 7997 จะส่งผลดีร้ายอย่างไรเดี๋ยวสักครู่รู้กันครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องหมอพัช ชัวร์ป๊าปเก่งต้องบวกเฮงด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ